เกิดอะไรขึ้นอีก เกิดอะไรขึ้น
สถานการณ์ปกติ
ห้องน้ำไกลไหม
ไป แล้วห้องน้ำก็เป็นรูโบอย่างเงี้ยเห็นเลยอ่ะ
อุ้ยขอบคุณพี่หนึ่งครับ มี5,500แล้วทุกคน
ดีกว่าคนในบ้าน บ้านไปเช่าปี49เดี๋ยว ไปเช่า3 องค์อ่ะ
5,600แล้ว5,600แล้ว
เมื่อวานที่เขาเรียกไปเอา
แล้วมันล่า
พี่บอลขอถ่ายคลิปกับ นุ่นๆด้วยครับยินดีครับพี่บอลได้เลย
เมื่อวานที่ได้มานะ
ได้เลย
แม่ก็ได้มาแม่สั่งเอามาให้แม่
พี่คนนั้นมาให้เหรอ
เจ็บมั้ง โอ้มันไม่ได้เป็นแบบบ้านเราเนี่ยนะมันเป็นอย่างนี้
ไม่ใช่
อย่างนี้ไม่ต้องไปเข้าบ้าน
ไม่ใช่แต่เนี่ย ใครซื้อมา
มันเป็นของดัง
เมื่อเสร็จสับขอกระชับวงล้อมพร้อมเลยครับ
ปีนี้ยังไม่ได้สำรางเลย คิดถึงใช่ไหม วันนี้อายารัก โอ้โห พี่บอลบอกเต้นเพลงใครอยากเป็นเศรษฐีโอเค ได้ ขอบคุณตุ้มครับ ขวัญมาครับ ขอบคุณตุ้มครับ โอ้โห 5,800 แล้วทุกคนเดินไปให้ถึง 6,000 คนไม่แตะหมื่นมานานแล้วนะ ดันหน่อย อยากแบบ คนไม่แตะหมื่นมา นานละ มีแต่คนดูหน้าเว มาเก้าแล้วแล้ว ขอใจด้วยนะทุกคน เราใส่นี่ดีกว่า จะหกแล้วจะหกแล้ว ชีวิต
มันเตะหัว
มัน ทำทำไมวะ
สำเกิน
เออโอเค อุ้ยขอบคุณครับ
ลองเสียบมันดิ
สเต็มสิ ขอบคุณครับ เอ้ยจะ6,000แล้วทุกคนเดี๋ยว6,000หนูก็จะแคป
นั่น แต่ละคน
ขอบคุณครับพี่
มีของทุกคนมีของทุกคน
FONE อ่านว่า
FONE
FONNY เอ้ย Y Y
ฟันนี่
ฮะ
นี่
โฟนี่
คน
โฟนี่
แล้วว่าเล่นใน ใช่ไหม
เด้ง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 ขอเน้นเป็นปูเสือนะจ๊ะพอจะได้เห็นกันทั่วถึงจ้าเลิศมากขอบคุณครับพี่บอลขอบคุณ5ใบแดงครับจากพี่อะไรเอ่ย ขอบคุณนะครับโอ้ขอบคุณพี่หมอนครับ เดี๋ยวหนู
วันนี้วันอะไร
ขอบคุณครับพี่วันลี ครับ มาอะไรพรุ่งนี้ขำแน่ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณตุ้งครับขอบคุณตุ้งครับสามใบแดงสองใบแดง พี่บอล นี่หนูลุ้นแล้วนะพอพี่บอลบอกปุ๊บหนูก็ลุ้นเลยทีเนี้ย หนูก็ลุ้นเลยหนูก็แบบ เอาแหละ แต่ก็ปีแล้วไม่ได้เจอ สารแน่ ใครอ่ะ คนนั้นเหรอ ขอบคุณครับ ดูแต่งหน้ากันไปได้เลยทุกคน อุ้ยขอบคุณครับห้าใบแดง ขอบคุณที่ฝากพี่หมวยมาในตามทับนงทับหน้าด้วยนะ ถึงหนูทุกบาททุกสตางค์เลยขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้ทุกวันเลย น้องพี่ขอบคุณนะที่ช่วยเหลือพี่ พี่ดีขึ้นแล้วพอได้แล้วนะ เออ หนูช่วยใครไปแล้วมั่ง <laughs> หนูช่วยใครพี่ส้มแต่อ๋อ ทำได้แล้วครับจำได้แล้วครับพี่ครับ บางทีช่วยใครไปแล้วหนูก็ลืมนะจริงๆหนูก็ลืม เดี๋ยว
ด่าให้ทำไม
เพราะช่วยอะไรใครไปหนูไม่ ต่อให้เขาใช้คำว่ายืมนะ แต่หนูก็ไม่เคย คิดว่าหนูจะต้องได้คืน <laughs> จริง ไม่หนูเป็นคนที่ทวงใครไม่เป็นด้วยแหละ
ลงสีสันติเจริญ เห็นที่เขาลงเกษตร
ทวงไม่เป็นไม่เคยทวงเลย
เดินตรงไปเหรอ
ช่วยใครไปแล้วหนูก็ลืมครับ เพราะหนูรู้ว่านะวันที่ เราไม่มีอ่ะมันก็ มากน้อยมันก็สำคัญเนาะไม่เป็นไรครับพี่ส้ม สู้ต่อไปนะครับพี่ส้มสู้ๆกิจการค้าขาย <laughs>
ได้ไปพบที่ศิริราชไหม
เมื่อคืนจบตี 1กว่าใช่ค่ะเพราะว่าเราเริ่มเล่นแบบเราเริ่มเล่นดึกด้วยแหละมั้งเมื่อคืน
คนเดียวมันหยุด
คณะรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีแต่ว่า นุน่าจะไม่มา ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
กฐินนะ
ไปเช่าหลวงพ่อเหรอ
กฐินกับเสี
ถามเฉยๆ
ยหวัน
cushion จะเป็น เบอร์ 1หนูจะใช้เบอร์ 1
เป็นลูกแม่กฐิน
เบอร์ 1
แจ้งมา
สายเขียนวง
คุณเนตรีบว่าเนี่ย
เออหนูตั้งใจเขียน มีทานชื่อ
ไม่ได้บุญหรอก
ตบแรงจัง
ไปไหว้ทำไมไม่รู้
เออ
ไปไหว้แล้วชก
เมื่อวานแล้ว
เท่าไหร่
เอาเดี๋ยวหนูถามให้มา
ขอให้แบบมัน
เท่าเราไม่ได้ชก
หนูโปรจะกลองเหรอ
มาดิ
พูดว่ามาเด็ แล้วโปพูดอะทุกคน แล้วก็เชื่อด้วยนะว่าหนูลาเหรอ หนูเขาถามว่าวันนี้หนูมาไหม ไม่มาใช่ปะ
ที่ไหนก็มีในกล่องนั่นไง
หนูถามหนูให้แล้วหนูไม่ได้มา
โน้ตอ่ะ เอาไม่ต้องหรอก
หนูถามหนูให้แล้วล่ะว่าหนูไม่ได้มาหนูตอบว่าหนูไม่ได้มา หนูถามหนูตอบมาแกบอกว่าไม่ได้มา6,000ดู
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
พี่ฟ้า พี่ฝ้ายเนี่ยนะเขาเป็นคน <laughs> ตั้งแต่มาอยู่กับเราทั้งสามคนจริงๆถึงจะรู้ว่าเราอ่ะ <laughs> โลกก็ช่างเหวี่ยงมาอยู่ด้วยกันนะทุกคน
เท่าไหร่นะ
6,000
6,000เหรอ เท่าไหร่นะ
หยุดแล้วก็กำลังคิดคำพูดอะไรที่มัน <laughs> แล้วโป แล้วเราพวกเราก็ช่างมาอยู่ด้วยกันนะจ๊ะทุกคน พี่อีเป็นพระเอกแต่วันนี้หนูถามหนูแล้วหนูบอกว่าไม่มา โอเคป่ะ เนี่ยหนูนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ถามหนูว่าหนูมาไหม หนูบอกไม่มาครับ เงี้ย เงี้ย สวยขยี้ใจ สาวไม่หั่งนางไม้หลวงติด
วันนี้คุณเนตรร้องเพลงเพลงรักพิษณุโลกทั้ง
นี่เสียงว่าลมเข้าอ่ะ
อะไรคุยกับใครอีกสาวหรอขยี้ใจว่าขยี้สาว เนี่ยดูเขาพิมพ์ดิ บางทีหนูก็ พยายามอ่านให้ทำความเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดี 6,100เฮ้ยทุกคน ไม่ได้มีคนดู 6,000 มานานแล้ว เอ้ย ไม่ใช่หกไม่แตะหมื่นมานานแล้วเวลาดูอะ นอกจากไลฟ์
หล่อทุกวันไอจอนโจรบ้องแบว
อุ้ยขอบคุณตุงครับ ตอนจบให้คุณอันน่ามาขอวาสนาหรือวาสนาไม่ได้ผิดถูกน้อยหน้าใส่ร้าย
ตัวกินอะไร
ดูจาก พิมพ์น่าจะใช้ชีวิตยากอยู่ <laughs> บางทีหนูก็ มองว่าไม่เป็นไรเขาอาจจะพิมพ์ผิดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ขนมเทียน
อยู่ที่พิษณุโลกครับ เขาพิมพ์ภาษาดำดงไหมจะใช่ อุ๊ย 6,200แล้วทุกคน 6,200แล้วว้าว 6,200แล้ว 6,200แล้ว ปล่อยใจมาครับ
แกพูดไปแล้วว่า
ข้างในมันเป็นเหมือนนี่งาด้วยอ่ะงาโรยอ่ะ
บอกก็มีคนอื่นบอก
พี่ฝ้ายเปิดมา
เดี๋ยวเหมือนไม่ต้องไปอ่ะ
ต้องเจอไหม
ใช่หนูว่าต้องเจอสักครั้ง เมื่อคืนกลับบ้านตี 3เลย
ใช่เข้าอะไรมาเยอะแยะ
มีปะ เหมือนหนมเข่ง ไส้หนมเข่งเหรอ ขอจบแบบคุณน้ำหน้าขอโทษวาสนาได้ไหม
เบีย
ดูต้องดูเวลาครับ
น่าเกลียดน่าชัง
ต้องดูเวลาเลย
ใบนี่เรากินได้ไหม กินได้
ทาแป้งนี่
จะดู ดูดิมันแบบว่ามันนุ่มนิ่มเหมือน
<laughs>
เดี๋ยวแล้ว
ขอบคุณค่ะกำลังใจครับสามใบแดงขอบคุณนะคะ
หมูทะนะ
<laughs> ทะเลาะกันอยู่นั่นเนี่ย พี่อะ
คนดูไม่ลดลงเลยล่ะ
วันนี้ไม่นอนนาวาหรอใช่วัน ที่5ที่4อ่ะที่4อ่ะ
พี่ฝ้าย
เอาไว้เลย เพราะว่าคุณเล่นไม่กินใช่ไหม
มันอร่อยไหม อ่ะอร่อย ก็เอามา นั่นแหละเอาวางไว้นี่แหละเดี๋ยวก็กินกัน นี่แหละช่วยกินนะโด เล่นของ ลุงฟ้าครับ โอ้ยนู่น100 กว่า ฮะ100 กว่าเคเลยคืออะไรอ่ะ
แต่ว่าตอนแรกเขาเคยกินที่มันเป็นแบบเนี้ย
ขอบคุณครับ โอ้ยขอบคุณครับ
แต่ข้างในมันจะเป็นถั่วด้วยอะ
อุ้ยขอบคุณครับแมงกะพรุน
ถั่วแบบถั่วตัดอะ
ขอบคุณครับ
ถั่วแบบอะ
ทุกคนลองส่งไอ้นี่มาให้มันแบบรู้สึกว่ามันแบบ
ไม่ถั่วตัด ถั่วแก้ว
เชื่อไหมว่าไม่ <laughs> ได้ของขวัญแบบไม่ได้ตกใจของขวัญมานานมากเลย ไม่ตกใจของขวัญเลยอะ